โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมทุกคนในวันนี้ อยู่ผมพี่เดียนะครับในวันนี้นะครับผมทุกคนพี่เดียก็จะพาทุกคนนะครับ มา รีวิวรถกันนะครับผมทุกคนอ่าในวันนี้นะก็ห่างหายกันไปนานมากเลยครับผมในการทำคลิปนะครับผม ห่างหายไปประมาณเจ็ดเดือนเลยนะครับผมนะก็ ช่วงนี้ติดอ่านหนังสือนะครับผมทุกคนนะเตรียมสอบนะครับผมทุกคน อ่า โอเคจะจะพาทุกคนนะครับไปรีวิวรถนะครับผมนะ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับโอเคไปเจอกันเลยครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา รีวิวรถเอ่อ รถอะไรดีครับผมทุกคนอ่า โอเค นี่ครับผมทุกคน อาร์ ซี นะ อืม เขาเจ๋งนะครับผม อาร์ ซี แดงนะครับผม นั้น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 เออไปครับโอ้ โอ้ แรงเกินครับแรงเกินอ่ะ แรงเกินแรงเกินแรงเกินโอ้โห อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนะครับอ๋อ เออ โคตรแรงโคตรแรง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 จัดอ่า อ๋อแรงแรงแรงเกินครับผมทุกคนอ๋อ โอ้โหโอ้โหตาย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  โอ้รถติดรถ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  รถติดปักครับผม รถติดปักรถติดปัก โอเคไปใหม่ ครับอ๋อ แต่ ไปครับไปครับไปครับไป ไปครับทุกคนไปครับโอ้ โห เกียร์สาม โคตรแรงทุกคน มันแรงเกิน ทำไมหน้าตาหน้าผมมันมันมันไปอยู่ข้างบนวะทุกคน โอเคครับผมทุกคนนี่ นี่ครับผมโอ้โหเขาซิ่งอะ เขาเติมมากเลยนะครับผมทุกคนเนาะ ว้าวมันสุดยอดไปเลยครับผมทุกคนในแมป สปีดบัมเฟนนะครับผมทุกคนในแมป Roblox นะครับ มันตึงนะครับผมทุกคนนะอ่าตึง ถึงกันครับไอ้มาเลย โคตรแรง โอเคครับผมทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้จบคลิปนั้นเลยนะโอเค ไปครับผมทุกคน